แปด สุดยอดดาบของโซโรที่ใช้โค่นศัตรู แผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ คำคมสุดๆจากปากของโรโรโนอาโซโร ว่าที่มือวางอันดับหนึ่งของโลกในฐานะนักดาบ และในฐานะมนุษย์ที่หลงทางเก่งที่สุดเช่นกัน สำหรับคนที่ติดตามดูการ์ตูนวันพีซยังไงก็ต้องรู้จักกับเจ้าผ้าโพกหัว นักดาบตาขวางคนนี้แน่นอน และในวันนี้ KP Channel จะพามาดู แปด สุดยอดดาบของโซโลที่ใช้ในการโค่นศัตรู ซึ่งจะมีดาบอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ หนึ่ง ดาบวาโดอิจิมอนจิ เป็นดาบเล่มสำคัญที่สุดของโซโร ซึ่งเป็นดาบของอดีตคู่แข่งคนสำคัญที่เสียชีวิตไปแล้ว เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ยอดแห่งดาบ ตัวด้ามจับและฝักดาบเป็นสีขาว มีลายคมดาบเรียบ ปกติโซโรจะคาบดาบเล่มนี้ไว้ที่ปาก ถ้าใช้ครบสามเล่ม และพกติดตัวเพื่อระลึกถึงคุอินะเสมอ
一刀流居合、獅子孫孫。トミックスパート。
สอง ดาบคาตานะสองเล่มที่โซโลใช้ควบคู่กับวาโดอิจิมอนจิ เมื่อครั้นยังเป็นนักล่าค่าหัวโจรสลัด จนทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วอิสบูกับวิชาสามดาบ จนกระทั่งถูกทำลายด้วยน้ำมือของชายตาเหยี่ยวจุลคิวมิฮอค นักดาบอันดับหนึ่งของโลก สาม ซังไดคิเทสึ ดาบอาถรรพ์ เจ้าของดาบเล่มนี้แต่ละคนตายไปหมดแล้ว ถูกขายในราคา ห้าหมื่น เบรี ดาบอาถรรพ์ ใครถือดาบเล่มนี้จะมีอันเป็นไป ดาบที่เลือกผู้ใช้ โซโรทดสอบโดยการโยนขึ้นและปล่อยให้ดาบหมุนลงมาหาแขน ปรากฏว่าไม่เป็นไร ลุงเจ้าของร้านดาบในเมืองล็อกทาวน์จึงยกให้โซโลแบบฟรีๆ โซโลจะใช้มือซ้ายจับดาบซันไดคิเทสึในการต่อสู้เสมอ ซันไดคิเทสึมีความคมถึงขั้นฟันหินให้ขาดเป็นสองท่อนได้อย่างง่ายดาย สี่ ดาบยูบาชิริ เป็นดาบที่ดีที่สุดในร้านของอิปปงมัตสึ หนึ่งในห้าสิบดาบชั้นดี เจ้าของร้านยกดาบให้โซโล เพราะถูกใจในการทดสอบดาบซังไดคิเทสึ จึงทำให้ได้ดาบเล่มนี้มาอีกเล่ม แต่ดาบเล่มนี้ได้พังจากการต่อสู้เพราะผลสนิมของกัปตันซู กัปตันของเหล่าทหารเรือลำหนึ่งที่เข้าร่วมกับบัตเตอร์คอร์เพื่อถล่มกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ในตอนที่ดาบยังไม่ถูกสนิมกัดกินนั้น โซโลจะใช้ดาบเล่มนี้ที่มือขวาในการต่อสู้ ห้า ดาบซูซุย ซูซุยถือว่าเป็นดาบชั้นเลิศ เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ยอดแห่งดาบที่กว่าจะได้มาต้องต่อสู้กับซอมบี้ซามูไรในตำนานริวมะจนชนะแล้วถึงจะได้มาครอบครอง นอกจากจะลายสวยงามแล้ว ซูซุยนั้นยังมีความโดดเด่นที่ความแข็งแกร่งของดาบที่โดนยักษ์เหยียบก็ไม่งอ เวลาต่อสู้นั้นโซโลจะใช้ดาบซูซุยที่มือขวาแทนดาบยูบาชิริที่เสียไป หก มีดสั้น เป็นมีดสั้นที่โซโลจะเอามาคว้านท้องตัวเองในพิธีฮาราคิรี เพราะมีคนกล่าวหาว่าโซโลเป็นหัวขโมยแอบมาขุดเอาดาบซูซุยไปใช้ เจ็ด เคียว เป็นเคียวที่โซโลคาบไว้ที่ปากในตอนที่โซโลสู้กับคิลเลอร์ฮิโตคิริคามัสโซ เมื่อไม่มีดาบซูซุยแล้วจึงขาดดาบไปหนึ่งเล่ม โซโลก็เลยเอาเคียวของเจ้าคามัสโซมาใช้เสียเลย และกระบวนท่าวิชาสามดาบมันน่าจะเป็นสองดาบกับหนึ่งเคียวมากกว่า แถมยังเอาชนะได้อีกด้วย แปด ดาบเอ็นมะ หนึ่งในยี่สิบเอ็ดยอดแห่งดาบ ดาบเล่มนี้สามารถปลดปล่อยฮาคิให้แก่ผู้ใช้ได้อย่างมหาศาล และยังเคยฝากรอยแผลให้แก่ไคโดแห่งร้อยอสูร โดยดาบเอ็นมะนั้นถูกสร้างขึ้นโดยโคซาบุโร่ ซึ่งเป็นช่างตีดาบคนเดียวกับที่สร้างวาโดอิจิมอนจิ ดาบเล่มแรกของโซโล ภายหลังส่งมอบดาบซูซุยคืนแก่ประเทศวาโนะคุนิ โคสึกิฮิโยริ บุตรสาวของโอเด้ง ได้ยกดาบเล่มนี้ที่ถูกส่งต่อมาจากบิดาให้แก่โซโล และโซโลได้ทดลองฟันต้นไม้ แต่อานุภาพรุนแรงจนถึงขั้นตัดหน้าผาขาดเลยทีเดียว ในปัจจุบันยังไม่มีการเปลี่ยนดาบหรือดาบพัง มีแต่ความน่ากลัวกับความเก่งที่เพิ่มมากขึ้นสมกับฐานะตำแหน่งหน่วยรบแนวหน้าของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง แต่ในอนาคตอาจจะมีดาบเล่มใหม่หรือมีดาบพังยังไงก็ค่อยติดตามกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับแปดยอดดาบของโซโลที่ใช้ในการโค่นศัตรู ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ